สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมพระส่องพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระ เป็นเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องนะครับ เป็นลูกอมชานหมากนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ ก็ได้มานานแล้วนะครับ ที่ว่าจะทำลงกล้องส่องก็แจมๆไปแต่ไม่ได้ส่องจริงๆจังๆสักทีนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็วันนี้นะครับจะเป็นลูกอมขนมโคนะครับ กับลูกอมชานหมากท่านนะครับเนาะนี่นะครับ ได้มา3 เม็ดนะครับเนาะ นะครับ นี่ นะครับผมก็ลูกอมขนมโคนะครับ จะเป็นเนี่ยนะครับ เป็นปูนปั้นนะครับ แล้วก็ผสมชานหมากท่านนะครับเนาะแล้วก็ อันนี้เป็นชานหมากท่านนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ลูกอมชานหมากนะครับ ของพ่อท่านคล้ายนะคุณพี่นะครับ ก็ท่านดังมาจากชานหมากนะครับ แรกๆนะครับ ท่าน เหมือนชานหมากเคี้ยวนะครับ แล้วเวลาท่านขายแล้วแจกลูกศิษย์แล้วมีประสบการณ์นะพี่นะ มีประสบการณ์แล้วก็คนก็อยากได้กันเยอะนะ แล้วท่านก็ เคี้ยวไม่ทันนะเพื่อนๆพี่นะครับเคี้ยวไม่ทันนะครับ ตอนนี้มันก็เลยต้องทำยังไงแล้วนี่นะก็เลยต้องการแบบ บดชานหมากนะครับ แล้วก็ เอาให้ท่านเสกนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็เอาให้ท่านเสกก็คือใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่แบบไม่ได้ออกมาจากปากท่านนะครับเนาะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะ นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็ดูอันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับง่ายดีนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ ชานหมากคายนะครับเนี่ยนะครับเขาจะเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับ ก็เหมือนเราเคี้ยวหมากทั่วไปนั่นแหละวันนี้นะครับ อันนี้คือชานหมากปั้นนะครับ ชานหมากปั้นที่เวลาคนต้องการเยอะๆแล้วท่านเคี้ยวไม่ทันนะครับ ก็เอาหมากไปบดไปอะไรนะครับ แล้วก็ปั้น ให้ท่านเสกนะครับ แล้วก็แจกเหมือนกันนะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อันเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับผมขนมโคปูนปั้นนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็น ปั้นแล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ แล้วก็ผสมชานหมากท่านเหมือนกันนะครับ เพราะท่าน คือพ่อท่านคล้ายนะครับ ของท่านที่มีประสบการณ์ก็ลูกอมชานหมากนี่แหละเพื่อนๆนะครับ ก็คือเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหานะเพื่อนๆนะครับ ก็คือนะครับ ง่ายๆนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันเนี่ยนะครับเนาะนะครับ บางคนอาจจะแบบไม่ใช่สายตัวเองหรืออะไรก็ช่างนะครับเนาะคิดง่ายๆนะพี่ นะครับ ท่านเป็นพระเกจินะครับ ที่ผมพอทราบมานะพี่นะผิดถูกต้องขออภัยนะครับนะพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับนะ ท่านเป็นเกจิที่ ในหลวงร.9นะครับนะเสด็จไปหาบ่อยที่สุดนะเพื่อนพี่นะ ไปถวาย ผ้ากฐินอะไรต่างๆนะครับเป็น คือในหลวงร.9ท่านศรัทธามากนะครับท่านเสด็จไปหาบ่อยที่สุดนะครับของเกจิในยุคในหลวงร.9เรานะเพื่อนพี่นะครับ นี่นะครับก็คิดดูนะครับว่า ความเก่งกาจ อะไรนะครับเนาะ นะครับความแบบ ความน่าเลื่อมใสความน่าศรัทธานะเพื่อนพี่นะครับเนาะนะครับ แล้วตอนนี้นะเพื่อนพี่นะครับเนาะ สิ่งที่นะครับที่ผมจะให้สังเกตนะครับเนาะเป็นเนี่ยลูกอมชานหมากท่านนะครับ นี่นะเพื่อนพี่นะครับ มันจะเป็นเนี่ยชานหมากผสมว่านกับประหลอดนะครับเนาะก็คือเป็นสิ่งที่เขาดูกันนะครับเนาะ ประหลอดเนี่ยเพื่อนพี่นะผมว่าต้องเป็นของทนสิทธิ์นะครับชานหมากปั้นเนี่ยนะครับเนาะ ปั้นเสร็จแล้วก็ผสมประหลอดนะครับ เพราะประหลอดมันเป็นของทนสิทธิ์นะครับมีฤทธิ์ในตัวนะครับมีพุทธคุณนะครับเขาเลยเอาไปใส่เบี้ยแก้ถูกไหมครับ นะครับก็คือนะครับมันจะเป็นประหลอดแห้งๆอย่างนี้นะเพื่อนพี่นะอ่ะเนี่ยดูนะเพื่อนพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ย คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ดูชานหมากเพราะท่านคล้ายนะครับจะผสมประหลอดนะเพื่อนพี่นะครับดูนะครับดูชิ้นนี้นะครับ อึบ จะไม่กล้าจับแรงนะชิ้นก็เล็กนะนี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นประหลอดไหมครับ ลูกนี้มีไหมอึ๊บนะพวกนี้ ลูกนี้ก็มีนะครับแต่มีน้อยกว่าลูกนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับประหลอดที่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ดูนะครับชานหมากเพราะท่านขายนะครับเนาะนะครับเนื้อหาก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเนาะเนื้อหามีทั้งเคี้ยวนะครับเป็นเคี้ยวจะเป็นเส้นหยาบๆนะครับเนาะแล้วก็อันนี้เป็นปั้นนะครับเนาะ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ดูเนี่ยจะเป็นประหลอดนะนี่นะครับที่เขาผสมนะครับเนาะเพราะประหลอดนะครับเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวมีพุทธคุณนะครับมีมาตั้งแต่โบราณนะครับเนาะเห็นไหมครับพระโบราณเขาจะดูพายประหลอดนะครับพระหลวงปู่สุขก็ช่างเห็นไหมครับ หลวงพ่อเนียมก็ช่างถูกไหมครับ เบี้ยแก้เห็นไหมครับ ประหลอดมันเป็นสูตรมันเป็นของดีนะครับที่มีมาแต่โบราณนะพี่นะเขาก็เลยผสมประหลอดนะครับนะ เพื่อจะแบบเสริมพุทธคุณให้แบบ ให้เยอะขึ้นไปอีกนะครับผมนะเดี๋ยว เรามาลงกล้องส่องกันนะครับผมนะ ก็นะเพื่อนพี่นะครับก็ที่ ผมจะลงกล้องนะครับก็ที่ผมแจมไปนะเพื่อนพี่นะครับก็เรื่องพระสมเด็จนะครับที่ว่า คือบางทีอะนะผมเห็นแบบบางทีแบบถ้ามันไม่มีอะไรก็แบบมันไม่มีอะไรหรอกแต่แบบบางทีแบบเช่ามา แบบ25 ล้าน30 ล้านนะครับ40 50 ล้านอะไรก็ช่างนะครับที่พูดกันนะครับเนาะเรื่องพระสมเด็จนะครับ ผมก็แบบนั่งฟังข้อมูลนะครับเนาะมันหลายๆที่นะครับเนาะ มันดูไม่ ประวัติมันดูนะคลุมเครือนะครับที่บอกว่า นะครับยุคร.4นะครับหลวงต่างๆมาสร้างพิมพ์นะครับเนาะมาแนะนำใช้ปูนเปลือกหอยแล้วก็ใช้น้ำมันตั้งอิ้วนะครับเนาะแต่พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับเนาะท่านสร้างมาตั้งแต่ยุคร.1นะครับท่านใช้ปูนเปลือกหอยตั้งแต่ยุคร.1นะครับเนาะ แล้วก็น้ำมันตั้งอิ้วตั้งแต่ยุคร.1นะเพื่อนพี่นะครับเนาะก็ นะครับขอ แจมอีกทีนะพี่ๆนะครับเนาะนะ ก็นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับนะ วัดพับนะพี่ๆนะครับเนาะก็ผมก็เลยว่ามันนะประวัติมันอ้าวแล้ว แบบประวัติอย่างนี้แล้ว เห็นไหมครับปูนขาวที่ได้จากการเผาเปลือกหอยทะเลนะครับแล้วก็น้ำมันตั้งอิ๋วเห็นไหมครับ นะครับเนาะสูตรการสร้างพระสมเด็จวัดพับนะครับล้อหนึ่งนะครับเขามีมาตั้งแต่แบบอย่างเนี้ยสูตรไอเนื้อเปลือกหอยกับน้ำมันตั้งอิ๋วมีตั้งแต่ยุครอหนึ่งนะครับทำไมต้องแบบ หลวงต่างๆต้องมาแนะนำหลวงเด็จโตในยุครอสี่ นะครับสร้างพิมพ์ถวายนะครับยึดพิมพ์หลวงนั้นหลวงนี้แล้วก็พิมพ์นั้นพิมพ์หลวงนี้25 ล้านนะครับเนาะมันดูแบบ แปลกๆนะเพื่อนพี่นะครับเนาะแล้ว ประวัติอย่างนี้เราซื้อกัน25 ล้าน30 ล้านนะครับเนาะเอาง่ายๆเพื่อนพี่นะครับ วิธีการสร้างนะผมพูดตรงๆนะวิธีการสร้างไปถามดินะครับ บางคนก็ว่าตอกตัดนะครับบางคนก็ว่ามีตัดแรกๆว่าตอกตัดนะครับ มาหลังๆก็มีตัดมาหลังๆอีกนะครับไปดูอาจารย์หลายๆท่านได้นะครับที่องค์ละ20-30 ล้านนะครับมาหลังๆก็อะไรก็ได้คมๆตัด ประวัติยังแบบอย่างนี้มันไม่มีนะประวัติยังแบบยังคลุมเครืออย่างนี้แล้วแบบ25 ล้านนะ30 ล้านนะครับถ้าเพื่อนๆพี่จะซื้อของสักอย่างแล้วประวัติคลุมเครืออย่างนี้เพื่อนๆพี่จะ ซื้อไหม นะครับนะ ถูกไหมครับนะ ก็เลยพูดเป็นแนวทางนะพี่ๆนะครับเนาะ ที่แบบบางทีนะครับเนาะ บางทีมือใหญ่ๆครับแบบมีอย่างนี้นะรับซื้อเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วพอมันก็เป็นเหมือนเน็ตไอดอลนะครับก็มีคนยุคหลังๆตามมาเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับนี่นะครับวันนี้นะครับจบ500,000นะครับแต่เวลาไปเดินสนามจริงนะครับ ต่อแล้วต่ออีกถูกไหมครับนะครับ โลกโซเชียลนะมันดีนะพี่ๆนะมันทำให้คนเห็นสิ่งต่างๆนะครับ แล้วมันก็มีผลสะท้อนกลับเหมือนกันนะครับเหรียญมี2ด้านนะครับ คุณทำอย่างนั้นแล้วก็มีคนเชื่อคุณนะครับแล้วเขาไปจริงๆเขาไม่ได้อย่างที่เขาหวังนะครับ ไม่นานละครับเนาะมันก็ปากต่อปากนะครับผมนะ ครับ เนาะนะครับก็อยากจะบอกกันประมาณนี้นะครับผมนะก็โอเค นะครับมาลงกล้องนะครับ ยังไงดีลงที3เม็ดไปเลยนะพี่ๆนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นนะครับขนมโคนะครับนี่ปูนปั้นผสมชานหมากนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เม็ดที่2นะครับนี่รวมชานหมากท่านนะครับเนี่ย ดูประหลอดนะพี่ๆนะดูประหลอดนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ดูลูกอมชานหมากพ่อท่านคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับ ท่านเก่งนะเพื่อนพี่แบบนะของท่านนะครับเนาะ ของท่านนะครับเนาะผมอยากจะบอกว่านะครับเนาะ แขวนเดี่ยวได้เลยนะเพื่อนพี่เป็นเกจิอีกองค์หนึ่งที่แขวนเดี่ยวได้สนิทใจนะครับ พอท่านคล้ายนะครับในยุคท่านท่านไม่เป็นรองใครนะครับผมนะ ความเก่งกาจความอะไรของท่านนะครับเพื่อนพี่ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ3ชิ้นนะครับผมนะ ชานหมากแห้งๆนะครับประหลอดนะครับเนาะ ก็จะมีทั้งเส้นใหญ่นะครับเนาะเส้นใหญ่ก็ชานหมากเคี้ยวนะครับอันนี้ชานหมากปั้นนะครับเนาะ บดชานหมากแล้วก็ปั้นๆนะครับผสมประหลอดแล้วก็ให้ท่านเสกนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ก็ ที่บอกไปนะครับเนาะท่านดังแล้วนะคุณพี่ท่านดังแล้วก็ ความต้องการชานหมากท่านนะมันเยอะเกินที่แบบ ที่ท่านเคี้ยวหมากในแต่ละวันนะคุณพี่นะครับมันก็เลยเนี่ยมันก็เลยมีชานหมากปั้นออกมานะครับ ผมก็ โอเคนะครับคุณพี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเนาะที่รับชมนะครับแล้วก็กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาใหม่ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องนะครับเนาะให้ผมกันด้วยนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ